กราบสวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่กับเกม Roblox ในมินิเกมที่ชื่อว่า My Restaurant นะครับ หรือเรียกภาษาไทยง่ายๆคือร้านอาหารของฉันนะครับเลยวันนี้ผมก็จะเปิดร้านอาหารของตัวเองนี่แหละ เกมนี้ก็ไม่ยากอะไรครับก็ดูดี ไปอีกขั้นหนึ่งเลยครับ คือเล่นง่ายสบายครับ เงินก็หาง่ายๆครับก็แค่ เรียกว่าอะไรวะ ก็แค่ตั้งโต๊ะ จ้างลูกค้ามาเอ้ย <laughs> ไม่ได้ว่าจ้างลูกค้าครับ มันต้องเรียกว่าจ้างพนักงานครับ นั่นแหละ แล้วก็ ตอนช่วงแรกๆเราต้องทำอาหารเองนี่แหละครับ อันนี้ผมก็ทำไปก่อนนะ โอเค ทำไปผมมี2เตาเนี่ยไหม ลูกค้าก็ ยังมีไม่เยอะครับ มี6คนอยู่นะครับ เอาไปกิน กินแล้วครับ แฮมเบอร์เกอร์ ใช่ ตอนนี้เราก็ต้องเล่นไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ EP ที่1นะครับ เดี๋ยวผมทำต่อ EP แล้วกันนะ คืออันนี้ผมอัดไว้นานแล้วแหละ แต่ผมเพิ่งเอามาทำ และผมก็จะลงวันนี้แหละวันเดียวกัน โอเค กินไปครับคุณผู้ชายอ่ะ เกมนี้ก็ไม่ยากอะไรครับ ก็ทำไปเรื่อยๆ ผม จะเก็บเงินให้ได้เยอะๆก่อนนะครับ โอเค ไปกันนะ โอเคนะครับ ขณะนี้ผมก็เก็บเงินไปยาวๆเลยนะครับ ตอนนี้เงินผมก็ยังไม่พอที่จะซื้อของอื่นๆนะครับ เพราะว่าผมจนมากเลย ตอนนี้ผมก็ต้องเข้าไปในร้านก่อน เพื่อไปซื้อสิ่งที่เรียกว่าอะไรว่า โต๊ะครับ สิ่งที่เรียกว่าเก้าอี้แล้วโต๊ะนะครับ เพื่อเอามาวางครับ จัดให้สวยงามแต่โต๊ะข้างๆมันแพงไปหน่อย ผมก็เลยต้องซื้อโต๊ะไม้ไปก่อน ประหยัดครับ ใช้งบประหยัดนะครับ โอเค ผมพูดอะไรผิดพลาดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ซื้อไป เอา สัก1โต๊ะก่อน ไป จากนั้นเราก็ต้องจัดวางนะครับ วางลงไปเลย วางลงไป วางตรงไหนเดียว งั้นผมจะวางมาตรงนี้แล้วกันนะ วางลงไป ลูกค้าเข้ามา ตอนนี้ผมก็จ้างพนักงานเสิร์ฟแล้วก็ เชฟอะครับ จ้างเชฟมาคนหนึ่งเพื่อมาทำอาหาร เพื่อมาทำอาหารให้ผมอะครับ อันนี้ผมก็วางไป อ้าว ผมวางผิดอะ ลบยังไงอะ อ๋อ นี่ไง ลบดิ เอ้า ทำยังไงวะ ทำไง ทำไงดีชื่อ ประมาณช่วงนี้ผมเล่นแรกๆผมก็แบบจะงงๆหน่อยนะครับ ไอ้ที่ผมก็อัดไปแล้วแล้วผมก็เอามาพากย์ทีหลังนะครับ เสิร์ฟอาหารลงไป เพราะว่าผมไม่ชอบ แบบ อัดแล้วก็พูดไปด้วยมันแบบ มันออกทะเลเข้าใจไหม โอเคแล้วก็ใส่ลงไป อันนี้เป็นพวกแบบ setting ใช่ป่ะ พูดถูกไหมนะเป็นพวกประวัตินะครับ ต่างๆมันจะบอกหลายๆอย่างเลยนะครับ โอเคไหม <laughs> เกมนี้มันง่ายมากครับไม่ต้องพูดมาก เกมนี้ผมก็งงเลยนะครับว่า เนี่ยไหนไหมอย่างเช่นตอนนี้แหละผมอะกดอยู่ที่จริงมันทำให้ที่จริงมันให้ผมมาทำอาหารเพราะว่าผมไปกดรับ ออเดอร์ ที่มัน ที่คุณลูกค้าให้ไว้แล้วผมก็ไม่กด ไปทำอาหารสักทีผมก็เลยงงอ่ะอ๋อทำนี้เอง อันนี้เพื่อนผมนะครับเพื่อนผมชวนผมไปตรงไหนก็ไม่รู้แหละโอเค ตอนนี้เพื่อนผมก็ชวนผมมาดูร้านเขานะครับซึ่งร้านเขาสวยงามมากเลยนะครับ คือร้านเขาก็ค่อนข้างที่จะใหญ่เลยนะครับแล้วโต๊ะก็เยอะมากๆเลยนะครับ อันนี้ผมก็บอกว่าผมเนี่ยแหลกครับเข้าไปนี่ผมแหลกเลยครับ frame rate ก็ตกด้วยครับ เกมนี้ต้อง ก็ปรับ frame rate ต่ำๆสุดเลยครับไม่ต้องสูงก็ได้ เพื่อนผมมี3ชั้นแล้วก็ถือว่าเยอะนะครับ ข้างบนก็คนน้อยอยู่เพราะว่า จะเรียกยังไงดีเลเวลมันน้อยคนก็น้อยไปด้วย ก็อันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวนะเลเวลน้อยคนก็น้อยด้วย ใช่หรือเปล่าวะผมก็ไม่รู้เลยครับ อันนี้คือชั้น3โอ้ชั้น3คนเยอะอยู่นะ ชั้น3คนเยอะคนเยอะเพื่อนผมทำสวยอยู่แล้วแหละ เพื่อนผมเล่นก่อนผมไปด้วยซ้ำเลย เปิดมาเพื่อนผมก็เล่นแล้วแต่ผมอะเล่น แต่ผมเล่นมาเดียวกันกับเขาเนี่ยเขาเล่นนานกว่าผมอะโอเคไหม กลับร้านเราดีกว่า โอเคนะครับตอนนี้ผมกลับมาร้านตัวเองแล้วนะครับตอนนี้ผมก็ยังน้อยน้อยนิดอยู่นะครับผมก็ไม่สามารถจ้างใครได้เลยนะครับ เงินก็มีเงินมีอยู่ครับแต่ พวกโต๊ะไม่ค่อยมีแล้ว อันนี้ผมก็ทำการแบบทดลองบ้างคืออะไรเนี่ยแล้วผมก็จะรู้จะได้ว่า ไอ้ที่ลบมันอยู่ตรงนี้ แล้วเวลารับเงินไม่ต้อง คือเวลารับเงินไม่ต้องเดินไปกลับตามผมนะครับเราแค่เอาเมาส์ชี้ไปครับ ตรงจุดล้างจานแล้วก็กดคลิกลงไปเนี่ยง่ายสุดละซึ่งมันก็เป็นเรื่องแปลกมากเลยครับ ผมก็ไม่รู้เขาตั้งใจให้ทำหรือเปล่าเพราะว่าเขาน่าจะตั้งใจเพราะว่าที่ล้างจานมันอาจจะอยู่ไกลไงครับเราก็ขี้เกียจเดินไปเรา คือเราก็ขว้างไปเลยครับ นี่คือความคิดผมนะครับขว้างจานไปอ่ะ จานคงไม่แตกหรอกมั้ง เนาะทุกคน อันนี้ผมก็ถือจานมาด้วยทำไมเนี่ย ใส่ไป โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วครับ เดี๋ยว EP 2ผมก็จะทำนะครับ ที่จริง EP 2อ่ะผมสร้างตึกสูงแล้วนะครับ ประมาณกี่ชั้น โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละ เดี๋ยวสำหรับ EP 2เดี๋ยวผมก็จะทำออกมาให้ดูอีกนะครับ ตอนนี้เราก็เปิดเทอมแล้วกันเนาะผมอาจก็ไม่ค่อยอยากทำคลิปผมอาจจะทำนะครับ เพราะว่าช่วงมาหยุดผมขี้เกียจทำครับไม่รู้เป็นไร พอเปิดเรียนมาผมก็ขยันทำเหลือเกิน โอ้สุดยอด โอเคคลิปนี้ไม่มีอะไรมาก สวัสดีครับ ไปละ Good night สำหรับคนไหนที่อยาก add ผมเป็นเพื่อนก็ คลิกที่มาใต้ลิงก์เลยนะครับ